สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้านะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ และวันนี้นักวิเคราะห์รับเชิญของเราคุณประกิตสิริวัฒนเกตจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ
ครับ เป็นแค่รับเชิญเองเหรอครับ
<laughs> รับเชิญทุกสัปดาห์ไง
โอเคโอเค
คุณประกิตมาพร้อมกับเซ็ตทะลุ พันห้าร้อย อีกรอบหนึ่ง
ครับ
วันนี้เราจะมีโอกาสเห็นหุ้นไทยยืนเหนือ พันห้าร้อย ได้อย่างแข็งแกร่งไหมคะ
คือมันก็ดีใจนะ
ค่ะ
คือผมพูดจริงๆ เมื่อเช้านี่ก็ให้สัมภาษณ์ไปไปหลายช่อง ก็กล่าวว่าวันนี้น่าจะอ่อนตัวลงแหละ
อ๋อ ค่ะ
นะครับ แต่แต่ในใจก็เชียร์ให้มันขึ้นนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องพูดตามเนื้อผ้าว่าวันนี้มันน่าจะอ่อนตัว
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าบวกขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี
อืม ค่ะ
นะครับ เป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลย แล้วก็จริงๆแล้วผมก็เชื่อว่าเราอาจจะมีการอ่อนตัวบ้างแต่ไม่เยอะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราก็น่าจะไป test สัก หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นไปได้
อืม
นะครับ
มีโอกาสที่จะไปเทส พันห้าร้อยยี่สิบประมาณนั้นพันห้าร้อยสิบแปด
ใช่ แต่ว่า จะให้เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ไหมเนี่ย เเหตุและปัจจัยณสภาพปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่เอื้อมากนักนะครับ
ค่ะ
ก็คงต้องรอนะครับ
ค่ะ ก็ดูแล้วอาจจะต้องมีโอกาสอ่อนตัวลงได้อีกใช่ไหมคะ
คิดว่า
แต่ว่าการอ่อนตัวเนี่ยจะเป็นการปรับฐาน
คิดว่า มันเป็นจังหวะดี มันเป็นจังหวะดีที่ทำให้เราได้เข้าซื้อนะครับคือเราจะไปประมาทว่ามันจะขึ้นต่อเนื่องเนี่ยก็คงยากอยู่
แรงๆ เรามีโอกาสเห็นอยู่ไหมคะ อืม ค่ะ
เพราะว่า Windows Dressing เนี่ยจบไปแล้ว เราต้องอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
สถาบันในประเทศเนี่ยโดยปกติแล้วหลังจากจบ Windows Dressing เขามักจะชอบขาย ซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้ขายเลยไง
ค่ะ
ผมก็กลัวว่าอยู่วันดีคืนดีเขาเกิดอยากจะขายขึ้นมาเนี่ยตลาดเราก็คงต้องมีปรับฐานลงบ้างนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือทำได้แค่
ค่ะ
trading ไปก่อน
อืม
ยังไม่สามารถที่จะเรียกได้ว่าจัดเต็มที่
ค่ะ
นะครับก็ trading ไป แต่ถ้าอ่อนตัวลงมาเมื่อไหร่เนี่ยหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดก็จะเป็นบริเวณที่เราน่าจะจัดกันเต็ม max เลย
ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
นะครับ
จะเป็นแนวรับนะคะ ส่วนด้านบนก็
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด จุด อันนี้
อ๋อยี่สิบแปดถ้าถ้าไตรมาสนี้เนี่ยตอนแรกผมประเมินไว้ในบทวิเคราะห์นะครับซึ่งอ๋อก็เป็นหนังสือบทวิเคราะห์รายไตรมาสซึ่งคุณหมวยน่าจะแจกให้กับ
ยี่สิบแปดจุดนะคะ ค่ะ ใช่ใช่
ผู้ชมทางบ้านแล้วนะครับ คือเป้าหมายในไตรมาสนี้เนี่ยเราวางไว้ที่
ตอนนี้ ยังไม่ได้ส่งไปเลยนะค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด
นะครับ
นะคะ ก็ถือว่า อ่ะ เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะคะสำหรับ
ครับ
ห้าอันดับหลักทรัพย์มาดูกันสักหน่อยนะคุณประกิตคะเช้านี้สำหรับ
ครับอันนี้
ห้าอันดับหลักทรัพย์
ดื่มได้ไหม
ดื่มได้คุณนี่
ไม่มี
ก็คุณกินไปหมดแล้ว ดื่มไปหมดแล้ว
ไม่มีอ่ะของคุณหมวยก็ไม่มี
หมดแล้วเหมือนกัน ดื่มไปหมดแล้วเมื่อกี้นะคะ
ครับ
อ่ะ มาดูห้าอันดับหลักทรัพย์กันก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะ ตัวแรกหุ้นของไอร่าเข้ามาเทรดในวันนี้นะคะ ตอนนี้บวกขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะยืนที่บาทแปดสิบเจ็ด
โอ้โห
สตางค์นะคะสำหรับใครที่มี
โอ้โห
ไอ พี โอ ก็ถือว่าได้มา เยอะเหมือนกันนะคะ
ยุคนี้จริงๆแล้ว
ถือว่ายินดีด้วยสำหรับการลงทุน
ยุคนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าหุ้น
ค่ะ
ไอ พี โอ มันมีกลยุทธ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
คือเขาให้อะไรมาเอาหมด
อืม
เอาหมดแล้วก็ขายวันแรก
ขายวันแรกใช่ไหม
สถิติสองปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะในตลาด เอ็ม เอ ไอ เนี่ย
ค่ะ
ทุกๆตัวเลยที่ออกมาเนี่ยคือได้กำไรกันหมดเฉลี่ยแล้วก็กำไรวันแรกกันเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้อง
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ตอนนี้คือให้ ไอ พี โอ อะไรมาเอาหมดเอาไว้ก่อน
เอาถ้าเกิดไปเจอบางตัวที่เปิดมาแล้วก็ไม่ค่อยดีอะ
แต่ ถูกต้องมันก็มีมันก็มีแต่ว่าถ้าเป็น เอ็มเอไอ
อืม
เนี่ยสถิติสองปีที่ผ่านมาคือเข้ามาร้อยเอ่อเข้ามาสิบตัวให้สิบตัวเลยแต่ถ้าเกิดเป็นในตัว
ค่ะ ค่ะ
Set Index เนี่ยเข้ามาสิบตัวเนี่ยอาจจะพลาดไป หนึ่งจุดห้า ตัวนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาหมดเนี่ยโอกาสได้มันก็มีมากกว่าเสียไง
อืม ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นกลยุทธ์ที่คุณประกิตแนะนำนะคะ
นะครับ ครับ
ส่วนตัวอื่นก็มี สเต็ก ไอ ที ดี นะคะ ตัวของปตทสผค่ะ แล้วก็ตัวของ บี แลนด์ นะคะ เซตล่าสุดก็ หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง จุดนะคะถือว่าตอนนี้ทะลุขึ้นมาแล้วค่ะ
ครับ
จะไปได้ไกลขนาดไหนมาดูกันนะคะ
ครับ
ส่วนตลาดหุ้นต่างประเทศมาดูกันสักนิดนึงค่ะ ดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์นะคะ บวกขึ้นมาได้ เก้าสิบสอง จุดนะคะ ส่วน NASDAQ บวก ยี่สิบแปด ค่ะ เอส แอนด์ พี บวกขึ้นมา สิบ จุดนะคะ ฝากฝั่งของยุโรปส่วนใหญ่อยู่ในแดนลบค่ะ คุณผู้ชมคะไปที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันหน่อยนะคะ ก็คล้ายๆกันไปค่ะ สิงคโปร์บวกขึ้นมาได้ สาม จุดนะคะสำหรับเอเชียฮ่องกงลงไปในช่วงเช้านี้ หกสิบสอง จุดค่ะ ไต้หวันลง สี่สิบห้า อินโดนีเซียบวกขึ้นมาได้ สี่สิบเจ็ด โซลลงไป แปด จุดนะคะ ส่วนบ้านเรา หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง จุดแล้วค่ะ การกำหนดกลยุทธ์ค่ะคุณประกิต เดี๋ยวคุณประกิตจะมากำหนดกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะในช่วงที่สองของรายการแล้วก็เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
ครับ
ช่วงที่สองของ Stop Loss นะคะ ช่วงนี้เรายังคงนั่งอยู่กับผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ คุณประกิตสิริวัฒนเกตค่ะ ที่จะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงที่เซ็ตเด็กไทยขึ้นมาอยู่เหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดในนาทีนี้นะคะ การกำหนดกลยุทธ์ค่ะ ตอนนี้นักลงทุนที่มีหุ้นอยู่จะถือต่อไปจนถึงตอนไหน
ครับ
คนที่ไม่มีหุ้นจะเก็งกำไรจะหาจังหวะลงทุนยังไงดีคะ
ครับ คือถ้าถ้ายังไม่มีหุ้นเนี่ยผมมองว่าถ้าจะเล่นเนี่ยคงคงต้องเลือกเป็นแค่บางตัวเพื่อมา
ค่ะ
trading นะครับคือไม่ได้หมายความว่าตลาดจะต้องปรับฐานลงหนักอะไรผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีบ้างนิดหน่อยนะครับแล้วก็ขึ้นต่อโฟกัสในไตรมาสนี้เนี่ยผมยังเชื่อว่า
อืม ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะครับยังมีโอกาสขึ้นเพียงแต่ว่าสิ่งที่ค่อนข้างเป็นห่วงตอนนี้เนี่ยก็คือว่าระดับดัชนีของเราเนี่ยมันมาอยู่ที่
ค่ะ
พี อี ประมาณ สิบห้าจุดสาม เท่า
ค่ะ
ถ้าคิดเป็น current พี อี นะครับก็คือคำว่า current พี อี นะครับก็คือเอาเอากำไรณวันนี้หารด้วยราคาปัจจุบันเนี่ยมันก็ได้ออกมาประมาณ สิบห้าจุดแปด
ค่ะ
current สิบห้าจุดแปด expected พี อี ใช้กำไรสิ้นปีมา สิบห้าจุดสาม
ค่ะ
เอ่อ อี พี เอส growth ของเรา เจ็ดจุดเจ็ด นะครับก็เรียกได้ว่าระดับณปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เรียกว่าถูก
อืม
เอ่อจะแพงไหม มันก็ไม่ได้เรียกว่าแพงมากแต่ว่ามันเป็นขอบบนของการเคลื่อนไหวโดยปกติ โดยปกติของเราจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ
ค่ะ
สิบสี่ถึงสิบหก เท่า
ค่ะ
เราจะก้าวข้ามผ่าน สิบหก เท่าทำได้ไหมทำได้เคยทำแล้วเคยเคยทำได้ด้วยนะครับขึ้นไปถึง สิบแปด เท่า แต่ว่ามันต้องมีข้อแม้ว่าเราต้องมีกำลังขับเคลื่อนหรือว่ามีขุนพลเนี่ยเข้ามาจัดการหรือว่ามาดึงเนี่ยให้มันแบบเด่นชัด ซึ่งที่ผ่านมาคือนักลงทุนต่างชาติ แต่ตอนนี้ต่างชาติเขาไม่ได้เข้ามาอย่างชัดเจน
ค่ะ อืม
ไอ้ที่เราดันดันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นรายย่อยในประเทศเล่นกันเองนะครับ
ค่ะ
สถาบันในประเทศเป็นตัวประคอง แต่ความเสี่ยงก็คือว่าเราเพิ่งพ้นจาก Windows Dressing มา สถาบันในประเทศเนี่ยไม่รู้เขาจะ take เมื่อไหร่ ซึ่งตามสถิติแล้วในช่วงสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่สองของเดือนกรกฎาเนี่ยเขาขายทุกปี
ค่ะ
ผมก็เลยเป็นกังวลว่าถ้าเกิดเขาขายเนี่ยเราคงต้องอ่อนตัวลงบ้าง แต่อย่างไรก็ตามอ่อนตัวเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสทำให้เราได้เก็บ
ค่ะ
นะครับ สุดท้ายแล้วยังเชื่อว่า SET Index ตอนนี้เนี่ยแทบไม่มีอะไรให้กังวลมากในในประเด็นที่เป็น
ค่ะ
major major นะครับไม่มีอะไรให้กังวลมากสุดท้ายแล้วน่าจะไป หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้
น่าจะไป หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นคนที่ถือ
ใช่
Big Cap อยู่ถือต่อไปเลย
โอ้ยถือต่อไปเลย แล้วก็หุ้นที่เราได้คุยกันมันตลอด
ค่ะ
สอง สาม สองสัปดาห์ที่ผ่านมาคือเราบอกแล้วว่าให้เก็บหุ้นที่อิงกับการฟื้นตัวเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังแล้วก็ปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวทีเด็ดที่เรามองไว้ก็คือ เอส ซี บี อย่างเอส
ค่ะ
ซี บี เนี่ยเก็บถือต่อไปเลย ไม่ต้องมีอะไรให้กังวลนะครับ
อืม ค่ะ ก็ถือลงทุนได้นะคะ มีกลุ่มไหนต้องระมัดระวังไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ กลุ่มที่ต้องระมัดระวังตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอาจจะแทบมองไม่เห็นว่าต้องระวังอะไร คือมันไม่ค่อยมี
อืม
มีแต่ว่าที่ขึ้นมาเยอะเราก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปบางไปไปบางตัวในกลุ่มนั้นๆ เช่นอะอสังหาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาเยอะก็จริง
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าในหมวด Developer ขนาดใหญ่เนี่ยมันยังมีบางตัวที่ยังเล่นได้นะครับ เช่นลลิน
ค่ะ
เอส ซี เอ่อ ไอ เอ็ม แอล แต่ถ้าอย่างอันนันเนี่ยโอเคเราส่งถึงเป้าหมายแล้ว ตั้งแต่วันที่แนะนำถึงตอนนี้นี่ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ค่ะ
เราก็โอเคไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับ Property Perfect ขึ้นไปแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาพฤกษาศุภาลัยไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เหลือเนี่ย เอส ซี ไอ เอ็ม แอล ลลินอ่ายังเล่นได้แกลนก็ยังเล่นได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อ่า
คือหลาย ๆ กลุ่มเนี่ยมันยังลงทุนได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันต้องเลือกเป็นบางตัว แต่ถ้าเอาทั้งกลุ่มที่ผมว่ายังน่าสนใจเลยเนี่ยแล้วมันลงมาเยอะก่อนหน้านี้สื่อสารอยากได้อะไรก็เอาเลย
ค่ะ อืม
สามารถซิมเล่นได้นะครับ แต่ถ้าตัวใหญ่อย่าง
ค่ะ
Advanced InTouch ก็เก็บได้เหมือนกันนะครับ
อืมก็เป็นกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้นะคะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้จะเริ่มทยอยเปิดสายกันนะคะ คุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
อยากจะถามหุ้นกับคุณประกิตนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ตอนนี้มีสายเข้ามารอแล้ว หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ เราจะไปที่สายแรกกันนะคะ สายของคุณแหม่มค่ะ คุณแหม่มสวัสดีค่ะ คุณแหม่มปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ รบกวนปิดเสียงทีวีก่อนค่ะ ขออนุญาตสลับสายไปที่สายที่สองนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านถ้าหากว่าโทรเข้ามานะคะ เงื่อนไขในการโทรคือพอโทรติดแล้วให้คุณปิดเสียงทีวีก่อน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะได้ยินเสียงที่ช้าล่าช้ากว่ารายการที่จัดจริงนะคะ ก็อาจจะทำให้ฟังไม่ทันกันนะคะมีสายถัดไปมารอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเพื่อที่จะเปิดสายกันนะคะสำหรับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ในช่วงจังหวะที่เรารอสายขออนุญาตให้คุณประกิตดูหุ้นตัว เอส ซีบีให้สักนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ คือในส่วนของ เอส ซี บี ก่อนไป เอส
ค่ะ
ซี บี ขอพูดเกี่ยวกับธนาคารพาณิชย์โดยรวมก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็คือ สัปดาห์หน้าเนี่ยกลุ่มเหล่าบรรดาธนาคารพาณิชย์น่าจะเริ่มทยอยประกาศผลประกอบการออกมานะครับเท่าที่ฝ่ายวิจัยเอเชียพลัสนักวิเคราะห์ของเราประเมินเนี่ยกำไรของบริษัทจดทะเบียนของกลุ่มธนาคารโดยรวมเนี่ยน่าจะออกมาประมาณ
ค่ะ
ห้าหมื่น ล้านบาทได้
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าทรงตัวจากช่วงเดียวกันของเมื่อปีที่แล้วใกล้เคียงกันนะครับก็อ่อนตัวจากเมื่อตอนไตรมาสที่แล้วเนี่ยเล็กน้อยนะครับโดยประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือว่าเราก็ยังเห็นภาพรวมการดำเนินธุรกิจเนี่ยยังค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับนิมยังดีอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะโดนปัจจัยกดดันบ้างเรื่องของค่าใช้จ่ายในการขายการบริหารนะครับแล้วก็การตั้งสำรองหนี้เนื่องจากว่าตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
เอ็น พี แอล เนี่ยมันมีการถีบขึ้นมาบ้างแต่โดยรวมมันไม่ได้มีนัยยะกดดันอะไรมากนัก
ค่ะ
และเราก็มองว่าผลประกอบการในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันอ่อนตัวแบบนี้เนี่ย มันโอเคอยู่แล้วก็คือเป็นไปตามที่คาดเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับผลประกอบการครึ่งปีแรกแต่ที่เราคาดหวังมากๆคือครึ่งปีหลังแล้วก็ปีหน้านะครับจากโรดแมปในการกระตุ้นเศรษฐกิจของคสช.เนี่ยด้วยมาตรการหลายๆอย่างเราเชื่อว่าเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยตัวที่น่าจะเป็นตัว defensive และช่วยเราได้คือ บี บี แอล
อืม
แต่ในยามที่เศรษฐกิจพลิกนะครับมันดีขึ้นเนี่ยตัวที่มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นแรงตามตลาดเนี่ยหรือมากกว่าตลาดเนี่ยมันควรต้องเป็นพวกพวกที่มี dynamic ขับเคลื่อนหรือว่าเป็นพวกที่มีประสิทธิภาพทางกำไรสูงก็คือพวก
ค่ะ
เอส ซี บี
ค่ะ
พวก K-Bank ซึ่ง K-Bank ไปแล้วเราก็เลยมองว่า
ค่ะ
เอส ซี บี เนี่ยได้ยังน่าจะยังเป็นตัวเด่นอยู่นะครับ
ค่ะ ขออนุญาตดูกราฟประกอบนิดนึงนะคะสำหรับเอสซี
เบื้องต้นเนี่ย ฝ่ายวิจัยเนี่ยเราก็วาง Fair Value ไว้อยู่สูงประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท
บี ค่ะ
ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเพิ่งขึ้นมาเท่านั้นเองจากบริเวณหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทแล้วล่าสุดก็มาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับขึ้นมาประมาณสิบบาทในช่วง
ค่ะ ค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะมีการอ่อนตัวบ้างนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่ได้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเท่าไหร่นักนะครับสุดท้ายก็น่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดได้นะครับก็เอส
ค่ะ อืม ค่ะอ่ะ
ซี บี ก็จะเป็นตัวที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับในการเก็บซื้อสะสมก็ถือว่าเป็นแบงค์ทีเด็ดของ
ค่ะ
ตัวผมเองแล้วก็ของฝ่ายวิจัยเอเชียพลัสด้วยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวต่อที่สายของคุณใหญ่เลยนะคะ คุณใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ขอถามเคทิสหน่อยค่ะติดไว้ที่สิบบาทสามสิบค่ะ
เอ่อ
จะทำไงดีคะเปลี่ยนตัว
ตัวย่อคือตัวไหนคะ
เค ที ไอ เอส ค่ะ
ค่ะ ติดไว้เท่าไหร่นะคะ
สิบบาทสามสิบค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
คือคือปัญหาของตัว
สิบบาทสามสิบค่ะ
เค ที ไอ เอส ตั้งแต่แรกก็คือเขาออก ไอ พี โอ มาในราคาที่ค่อนข้างแพงอ่ะนะครับแล้วก็แพงกว่า
อืม
บริษัทอื่นๆในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับเช่นแพงกว่า เค เอส แอล นะครับ แพงกว่า เค บี เอส อีกนะครับโดยรวมเนี่ยผมมองว่าราคาตอนนี้ ด้วยความที่แม้ว่าราคาน้ำตาลโลกเนี่ยมันจะปรับเพิ่มขึ้นนะแต่ด้วยความที่ เค ที ไอ เอส เนี่ยมันมาตั้งแต่แรกก็คือแพงมากเกินไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสอ่อนตัวเนี่ยมันมีมากกว่าขึ้น
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยถ้ามีอยู่ทำยังไงนะครับก็ยังสามารถถือต่อได้แหละนะครับก็ถือลุ้นปันผลเอานะครับแต่ถ้าจะลุ้น
ค่ะ
capital gain หรือปรับเพิ่มขึ้นในเร็ววันนี้เนี่ยผมคิดว่าลำบากน่าดูแล้วก็ยังมีโอกาสอ่อนตัวลงมาสักเก้าบาทยี่สิบแล้วก็เก้าบาทสิบอยู่นะครับ
ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นดูแล้วโอกาสยังอ่อนตัวอยู่นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวไปที่สายถัดไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนุชค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าเดี๋ยวทางโปรดิวเซอร์สลับสายใหม่นะคะ
ครับ
สำหรับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้นะคะขออนุญาตมาดูตัวขนาดใหญ่นิดนึงนะคะอย่างกลุ่มสื่อสารที่คุณประกิตบอกว่าเป็นโอกาสในการลงทุนถ้าดูกราฟประกอบแล้วตัวไหนที่ดูสวยบ้างคะ
ครับ ครับ ไม่มีสวยเลย
ค่ะ
อาจจะมีสวยแค่ตัว True นะครับแต่ True เนี่ยก็ปรากฏว่าขึ้นมาใกล้เคียง
ค่ะ
มูลค่าพื้นฐานที่เราวางไว้ละมูลค่าพื้นฐานก่อน
ค่ะ
เอ็กซ์ อาร์ ที่เราวางไว้สำหรับตัว True คือ สิบบาทเจ็ดสิบ นะครับเมื่อวานก็ขึ้นมาเกิน
ค่ะ
สิบบาทนิดหน่อยแล้วก็อ่อนตัวลงมานะครับ ถ้าไปดูตัวอื่นเนี่ยอย่างเช่น Advance กับ InTouch ถามว่ากราฟสวยไหมหรือภาพการเคลื่อนไหวสวยไหมเนี่ยก็บอกได้คำเดียวว่าไม่ค่อยสวย
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะเก็บเนี่ยเพื่อเอาปันผลเนี่ยผมว่าโอเค
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทั้ง Advance และ InTouch เราประเมินว่าระหว่างกาลนี้น่าจะจ่าย dividend เนี่ยก็อย่างน้อยๆก็เกือบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นทั้งปีเนี่ยก็
ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ เอา
อ่า
ระหว่างกาลนี้เนี่ยก็คือ สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเราไปดูปัจจัยกดดันนะครับโดยเฉพาะการเลื่อนประมูลในคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย กับ เก้าร้อย เนี่ยจริงอยู่ว่าหลายๆคนกังวลว่าอาจจะทำให้สถานภาพการแข่งขันของ Advance เนี่ยตกลงแต่มันมีคำถามนะว่าตอนนี้เนี่ยคนใช้คลื่น
ค่ะ
สี่จี เนี่ย มือถือที่รองรับสัญญาณ สี่จี ได้เนี่ยมีสักกี่เครื่องในเมืองไทย
ค่ะ
ปรากฏว่าทุกวันนี้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับนั่นหมายความว่าประชากรโดยส่วนใหญ่ที่ใช้มือถือเนี่ยนะครับก็ยังแม็กซิมัมกันอยู่ที่ สามจี นะครับแล้วตอนนี้ Advance ก็ถือเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ให้บริการเครือข่าย สามจี ก็คือไม่ได้น้อยหน้าใครแล้วก็มีจำนวนนะครับผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับก็ประมาณกว่าสี่สิบกว่าล้านเลขหมายนะครับโดยรวมเนี่ยผมเชื่อว่าเขายังไม่สามารถถูกคว่ำจากเบอร์หนึ่งได้ง่ายๆ
ค่ะ
นั้นแรงกดดันเรื่องการเลื่อนประมูลไปเนี่ยอาจจะมีบ้างแต่ว่ามันไม่มีผลในเชิงของผลประกอบการก็ยังสามารถเก็บได้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปที่สายคุณชูมารอแล้วนะคะคุณชูสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะเชิญค่ะ
ครับอยากจะทราบว่าสวัสดิ์เนี่ยแนวรับกับแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
ตัวสีสวัสด์นะคะตัวสวัสด์นะคะต้นทุนเท่าไหร่คะ
แล้วก็ อะไรนะฮะ
ต้นทุนตัวสวัสด์ซื้อไว้ที่เท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดบาทนะ
อ่าเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำแล้วกันนะคะสำหรับกลยุทธ์สวัสด์ค่ะ
คือในส่วนของสวัสดิ์ณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปดูกันที่ Price per book เนี่ยเรียกได้ว่าโดดมากๆแล้วนะครับไปแพงแล้วนะครับหลายเท่าตัวเลยนะครับก็มาสี่เท่าตัวได้นะครับก็เบื้องต้นเนี่ยก็ใกล้เคียงกับมูลค่าพื้นฐานที่เราวางไว้คือราคาปัจจุบัน
ค่ะ แพงแล้วใช่ไหมคะ
สิบเจ็ด บาท
ค่ะ
คำแนะนำเราทำอะไรนะครับก็อาจจะขายทำกำไรไปก่อนเพราะผมเชื่อว่าขายตรงนี้ยังไงก็กำไรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอดูจังหวะการอ่อนตัวอีกทีนึงนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับศรีสวัสดิ์ก็เป็นหุ้นที่ long term อยู่แล้วนะครับกำไรมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องนะครับประสิทธิภาพในการทำกำไรสูงมากนะครับ
ค่ะ
อยู่ในอุตสาหกรรมที่เรียกได้ว่า เอื้อเอื้อเอื้อต่อผลกำไรคือทำธุรกิจแล้วเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าได้เปรียบแล้วก็เหมาะกับประเทศไทยมากๆนี่คือเป็นตัวที่ผมชอบมากนะในความเป็นจริงแต่เพียงแต่ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นมาเยอะแล้วแหละนะครับเราก็อาจจะเป็นเวลาที่ขายทำกำไรออกไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านสามารถโทรเข้ามาได้นะคะโปรดิวเซอร์ คุณแหม่มเข้ามารอแล้วนะคะคุณแหม่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
อยากจะเข้าเอ่อซื้อหุ้น Unique Engineering อะค่ะ ขอแนวรับแนวต้านนะคะ
ค่ะได้ค่ะสำหรับตัวของยูนิคนะคะ ราคาหน้ากระดานเก้าบาทสามสิบสตางค์ค่ะ
ยูยูนิคเนี่ยนะครับมูลค่าพื้นฐานที่เราวางไว้ก็อยู่ที่ประมาณเก้าบาท
ค่ะ
ห้าตังค์นั่นก็หมายความว่าใกล้เคียงณปัจจุบันแล้วนะครับก็แนะนำเพียงแค่ว่า
ก็แสดงว่า ค่ะ
trading นะครับคือตอนนี้กระแสเรื่องของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับจากเรื่องของความคืบหน้าว่าจะมีการประมูลเรื่องของรถไฟรางคู่นะครับมันก็เลยเป็นกระแสที่จะดึงทั้งกลุ่มขึ้นมาหมดเลยเพียงแต่ว่าผมมองว่าอย่างยูนิคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
upside มันเหลือค่อนข้างน้อยนะครับถ้าจะเก็งกำไรรับเหมาก่อสร้างเนี่ยอาจจะต้องเป็นตัวอื่นแทนซึ่งตอนนี้ตัวที่ยังน่าสนใจเนี่ยก็มองว่ามีอยู่สองตัวคือ Syntec กับตัวโตโยไทยคือ
คือ
ที ที ซี แอลนะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตดูกราฟทั้งสองตัวสักนิดนะคะ
ครับ Syntec เนี่ยเราวางเป้าหมายไว้ค่อนข้างไกลมากนะครับก็สองขออภัยนะครับเบื้องต้นเนี่ยระยะสั้นเนี่ยเอาสองบาทสิบนะครับไกลกว่านั้นก็คือสองบาทสามสิบนะครับอันนี้คือสำหรับตัว Syntec นะครับสองบาทสิบเนี่ยเชื่อว่าไม่นานคงได้เห็นแล้วแหละเพราะมันปรับเพิ่มขึ้นมาเมื่อวันศุกร์ให้เราแล้วนะครับส่วนในส่วนของโตโยไทยนะครับมูลค่าพื้นฐานนะครับที่ฝ่ายวิจัยเอเชียพลัสวางไว้นะครับอยู่ที่สี่สิบสองบาทนะครับ upside เยอะมากนะครับเรายังสามารถที่จะสวิตช์จากยูนิคไปเล่นโตโยไทยได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวไปที่สายของคุณแมนนะคะ คุณแมนสวัสดีค่ะ คุณแมนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เอ๊ะคนอ่ะ ค่ะ อยากสอบถามหุ้นเมกาค่ะ
ค่ะ ซื้อไว้หรือยังคะ
ซื้อแล้วค่ะ ที่ต้นทุน ยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบอะค่ะ
ค่ะ เป็นการลงทุนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะสำหรับหุ้นเมกาต้นทุน ยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ ราคาหน้ากระดาน
ก็ยังไม่มีอะไรนะครับผมเชื่อว่าราคาคงไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ไม่ได้ปรับลดลงรุนแรงอะไรในระยะสั้น
ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ค่ะ ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบถึงยี่สิบสองบาทสี่สิบก็อยู่ในกรอบนี้ต่อไปก่อนนะครับเบื้องต้นไม่น่ามีอะไรนะครับก็ยังถือต่อได้ครับไม่มีปัญหา
ค่ะ อืม ยังคงถือต่อได้นะคะ
ครับ
ก็สำหรับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะคะ
ครับ ครับ
คุณประกิตคะจะต้องมีการกำหนดกลยุทธ์ยังไงบ้างคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยอย่างแรกตลาดปรับเพิ่มขึ้นมาน่าดีใจนะครับเพราะจริงๆแล้วสัญญาณเมื่อวันศุกร์เนี่ยในเชิงเทคนิคไม่ดีนะครับคือปรับเพิ่มขึ้นไปแล้วก็โดนกดทิ้งลงมานะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรายังสามารถประคองตัวมาบวกในวันนี้ได้เนี่ยเท่ากับว่าสัญญาณที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันเลยไม่ค่อยมีนัยยะละแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตลาดเราจะไม่ได้คอลเลกลงมาเลยนะครับเราต้องอย่าลืมว่าเราขึ้นมาต่อเนื่องมาสอง
ค่ะ อืม ค่ะ
สองสัปดาห์ละ โอกาสที่จะปรับฐานบ้างในบางวันเนี่ยมันก็มีสูงเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ตอนนี้ถ้าคนที่ยังไม่มีหุ้นเนี่ยสามารถทำอะไรได้ก็
ค่ะ
trading ไปก่อน
ค่ะ
ซื้อเช้าขายบ่ายนะครับหรือซื้อวันนี้ขายวันพรุ่งนี้ก็คือ
อืม
trading ระยะสั้นนะครับส่วนที่เรามีหุ้นโฮอยู่แล้วซึ่งเป็นหุ้นดีๆที่เราแนะนำมาโดยตลอดเนี่ยยังถือต่อเนื่องไปนะครับเพราะผมเชื่อว่าผมจะถือยาวเลยนะครับก็เชื่อมั่นในเรื่องของเศรษฐกิจฟื้นตัวในครึ่งปีหลังเราก็ถือยาวไปนะครับเช่น เอส ซีบี
ค่ะ
ถือยาวไปเลย Advanced InTouch ถ้าเก็บแล้วก็ถือยาวเลยนะครับ
ค่ะ
Syntec ถือยาวอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้า เรายังไม่มีหุ้นเลยล่ะแล้วอยากจะลงทุนทำยังไงอยากให้รอก่อนนะครับก็อาจจะรอมันปรับฐานซึ่งผมเชื่อว่าจังหวะการปรับฐานคงไม่ได้ลงต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
นะครับหรือดีไม่ดีก็ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าก็เอาอยู่ละจังหวะนั้นเนี่ยเราค่อยเข้ามาเก็บกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ก็แสดงว่าไม่มีไม่น่าจะเห็นลงเป็นร้อยจุดใช่ไหมคะ
โอ้ไม่น่านะ
ไม่น่าแล้ว
ปัจจัยกดดันอย่างแรกเนี่ยถ้าเมื่อก่อนลงไปร้อยจุดเนี่ยปัจจัยที่ต้องกดดันขนาดนั้นได้คือแรงขายของต่างชาติ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยแรงขายต่างชาติมันมูลค่าพอร์ตของเขาที่มีอยู่ในมือเนี่ยมันน้อยมากนะครับการถือครองหุ้นของเขาก็น้อยที่สุดในรอบห้าปีเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วผมเชื่อว่ากำลังในการขายของเขาไม่ได้มากอะไรนะครับแล้วก็คงไม่ได้กดดันเรามากนะครับ
ค่ะ ค่ะไม่น่ากดดันมากนะคะ และทีนี้ดูแล้วเรามีโอกาสที่เราจะเห็นแรงซื้อต่างชาติ
ครับ
แล้วก็เห็นจุดสูงสุดใหม่ของเซ็ตในช่วงครึ่งปีหลังไหมคะ
มีครับผมเชื่อว่าเป็นไปได้
อืม
ก็ถ้าต่างชาติเข้ามานะครับโอกาสที่เขาจะเข้ามามีมากไหมมีเช่นเราเริ่มใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราวเราตั้งสภานิติบัญญัติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีการตั้งนายกตั้งนายกเสร็จปุ๊บมีครม.เกิดขึ้นมีรัฐบาลเกิดขึ้นยกเลิกใช้กฎอัยการศึกนะครับผมเชื่อว่าต่างชาติก็เข้ามา
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นจุดสูงสุดใหม่ก็มีโอกาสจะเห็นด้วยเช่นกันนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงหุ้นขึ้นแบบนี้ต้องระมัดระวังอะไรคะ
ครับ ถูกต้องถูกต้องไปไม่ได้ครับ ก็เลือกหุ้นดีๆเลือกให้ถูกตัวแล้วก็ระวังเรื่องกระแสข่าวเนี่ยมันอาจจะมีกระแสข่าวผ่านมาทางโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วมันอาจจะกลายเป็นว่ามันทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสไปเพราะว่าเราต้องไปกลายเป็นว่าเราไปเชื่อตามกระแสข่าวแล้วก็ไปหยิบในหุ้นที่
ค่ะ อืม
มันไม่ใช่นะครับแล้วหุ้นนั้นกลายเป็นว่าอาจส่งผลให้เราขาดทุนแทนที่เราจะเอาเงินก้อนนั้นไปเลือกในหุ้นดีๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังตอนนี้ไม่มีอยู่เรื่องเดียวคือกระแสข่าวในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีแต่บางครั้งก็มีข่าวจริงบางครั้งก็มีข่าวลวงนะครับเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็อาจจะต้องพิจารณาดีๆนะครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์ประจำวันนี้นะคะ กับรายการ Stop Loss โดยคุณประกิตสิริวัฒนเกตผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณประกิตมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะอย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจ Stop Loss นะคะ อีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงข้างหน้าเราจะขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้ หรือว่าจะไปดูที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงเช้าวันนี้ THANAWAN PANTHACHOT คุณประกิตสิริวัฒนเกตจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสพร้อมทีมงานทุกคนลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ